แล้วก็ประเด็นต่อมาอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับนายกเศรษฐาทวีสินของเรานะครับ
ค่ะ
เยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการแล้วก็มีภาพนะวันนี้ ไปไปมาๆเนี่ยคนก็จับตาแกจะใส่ถุงเท้ากับเนคไทสีอะไร
ค่ะ
วันนี้สรุปว่าท่านนายกนี่ดูตามภาพนะครับใส่ผูกเนคไทสีเขียวอ่อน สวยนะสีนี้นะ
ค่ะ สวยนะ
เออผูกเนคไทสีเขียวอ่อนนะครับ
ค่ะ
เยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการภารกิจของท่านนายกนะครับวันนี้เนี่ยจะมีหลักๆเนี่ยสามส่วนส่วนแรกเนี่ย จะไปพบกับนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ประเทศลาวนะนี่ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยจะเดินทางไปพบกับ ประธานประเทศลาวนะสปป.ลาวนะครับท่านทองลุนศรีสุฤทธิ์ แล้วก็ในช่วง เวลาบ่ายๆนะเที่ยงท่านนายกเนี่ยมีกำหนดที่จะไปร่วม เป็นประธานเปิดสถานีรถไฟเวียงจันทร์นะวงเล็บคำสวาทอันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ ในส่วนของไทยเนี่ยช่วยสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างด้วย นะช่วยวางระบบรางให้แล้วก็ช่วยฝึกขับรถไฟให้เจ้าที่ลาวด้วยเขาส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาฝึกที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
อ๋อ ค่ะ
ส่งมาประมาณสิบคน
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเปิดเส้นทางอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่ามันก็จะเพิ่มการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ไทยกับลาวเนี่ยแล้วก็มันก็จะไป ทางออกที่จีนเพราะว่าลาวเนี่ยมีเส้นรถไฟเนี่ย ไปเชื่อมที่จีนนะแล้วก็ท่านนายกคนนี้
อืมค่ะ
มีกำหนดเดินทางกลับกรุงเทพนะถึงท่าอากาศยานสองกองบินหก เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง พอถึงปุ๊บนะท่านนายกก็ต้องเข้าทำเนียบเพราะว่าวันนี้ทีมข่าวเดลินิวส์ของเรานะมีนัดกับท่านนายก ไปสัมภาษณ์พิเศษ
ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับตอนสี่โมงเย็นแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีเทปการสัมภาษณ์นะครับมาเผยแพร่อีกทีหนึ่งนะ
อืม
ก็หลายเรื่องแหละเรื่อง Digital Wallet ด้วยเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องตัวประกันในอิสราเอลด้วยนะครับว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับ